ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ทางพี่จอนมาช่วยแก้ไขปัญหาแอร์ไม่เย็นโดยการย้ายคอยล์ร้อนจากตรงตำแหน่งนี้ที่การระบายอากาศไม่ดีมาที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากที่ทำทุกอย่างตามมาตรฐานแล้วก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือเปิดแอร์แล้วยังไม่เย็นแถมกินกระแสสูงกว่า 9 แอมป์เหมือนเดิมด้วยนะครับ หลังจากที่พี่จอนดูปัญหาก็สรุปว่าเราต้องแก้ไขปัญหาโดยการดูค่า SUPER HEAT แล้วก็จูนน้ำยาแอร์ค่า SUPER HEAT คืออะไรแล้วทำยังไงแอร์เครื่องนี้ถึงจะเย็นเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับ
ตอนนี้อุณหภูมิในห้องได้ 27 ใช่ไหมครับ แรงดันน้ำยาเราอยู่ที่ 159 psi นะครับ อุณหภูมิอิ่มตัวภายในเกจอยู่ที่ 12.8 องศา ตอนนี้อุณหภูมิผิวท่อคือท่อ suction นะครับ ท่อใหญ่อยู่ที่ 11.2 องศานะครับ
ครับ
12 ลบ 11 เท่ากับเหลือ 1 เท่ากับว่า superheat ได้ 1 โดยทั่วไปเนี่ย superheat ได้ 1 เนี่ยเขาจะฟ้องว่า โหลดความร้อนในห้องน้อย หรือว่าปริมาณตัวแอร์ใหญ่กว่าห้องนะครับเมื่อสักครู่เราเข้าไปแล้ว
อืม
ความร้อนความเย็นของภายในบ้านเนี่ยก็ยังทำได้ที่ 27 องศาอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าปริมาณน้ำยาตัวเนี้ยฟ้องมาว่า ปริมาณน้ำยาเกิน หรือว่าโหลดความร้อนภายในห้อง น้อยจนเกินไป
อืม
นะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเครื่องนี้ ใหญ่กว่าห้อง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำยาออกนะครับ เมื่อสักครู่เราเติมตาม nameplate นะครับ
อื
เติมน้ำหนักตาม nameplate นะครับ
ม
เดี๋ยวเราจะปล่อยออก
อ๋อกลายเป็นว่า แอร์ใหญ่กว่าห้อง
ใช่ครับ
อ่าพอเติมน้ำยาตาม
ตามสเปค
แอร์ก็เลยเกิน
ครับ เลยเกินใช่ครับ ก็โดยทั่วไปผมจะเอาอุณหภูมิภายในห้องไว้ที่ 25 องศานะครับ superheat เนี่ยผมจะดึงไว้ที่ 7K ตัวเลขด้านล่างนะครับ อยู่ที่ 7K นะครับ
ครับ
ตัวเลขลงมาต่ำเนี่ยเขาก็จะฟ้องว่าโหลดความร้อนในห้อง น้อยจนเกินไป หรือว่า BTU Air ใหญ่กว่าห้อง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขตรงนี้ ขึ้นมาสูงใช่ไหมครับ ตัวนี้ขึ้นมาสูง 10 กว่า 19 20 เขาก็จะฟ้องว่าโหลดความร้อนภายในห้องมากจนเกินไป หรือว่าตัวแอร์เล็กกว่าห้อง หรือปริมาณน้ำยาแอร์ไม่เพียงพอ มันก็จะเช็คได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มีตัวนี้ดูเนี่ย
แล้วอย่างนี้
มันก็เป็นการ งมเข็ม <laughs> งมเข็มในมหาสมุทร
เกรดธรรมดาดูได้ไหมครับ
เกจธรรมดาดูได้ไหมเกจธรรมดาดูได้แค่ตัว อุณหภูมิอิ่มตัวภายในเกจแต่เราจะต้องมีอุณหภูมิจิ้มผิวท่อ
อ่า
เพื่อที่จะรู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิผิวท่อเท่าไหร่
อ่า
เกจธรรมดาดูอุณหภูมิผิวท่อไม่ได้
อ่า
นะครับ
อ่า โอเคตอนนี้กระแสอยู่ที่7แอมป์
ครับ ตามสเปคของเครื่องอยู่ที่ 6.8 นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตรงนี้อยู่ที่ 7K แล้วก็อุณหภูมิภายในห้องอยู่ที่ 25 แล้วเดี๋ยวมาดูกระแสนะครับว่าเท่ากับ
อืม
nameplate หรือเปล่า
โอเคตอนนี้5.8
ครับ
ตอนนี้
อันนี้
6.9
ครับ
6.89 โอเค
ครับ
แล้วค่าตรงนี้มันขึ้นว่า 8.5เนาะ
ตัวนี้ 8.5 ก็โดยทั่วไปอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยอยู่ประมาณ 28 หรือ 29 ครับแต่เมื่ออุณหภูมิในห้องลงมาถึงประมาณ
อืม
25 หรือ 26 ตรงนี้ต้องอยู่เลข 7 แต่เมื่อตรงนี้ลงมาอยู่ประมาณ
อืม
2 ใช่ไหมครับ 2K อุณหภูมิภายในห้องเราเนี่ยต้องอยู่ประมาณ 20 แล้ว 20 หรือไม่ก็ 10 19 นะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าตรงนี้ลงมาถึง 2 เมื่อไหร่ แล้วภายในห้องเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 28 29 เนี่ยนั่นเขาจะฟ้องว่าโหลดความร้อนภายในห้องอ่ะ น้อยจนเกินไป
อืม
แอร์อาจจะใหญ่กว่าห้อง
อืมอุณหภูมิแวดล้อม34กว่านะ
34.9 เกือบ 35 นะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูอุณหภูมิหลังคอยล์ร้อนนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ
34.1
ครับเห็นไหมครับขึ้นมานะครับ
อ่า
ก็คือ
พอๆกับแวดล้อมเลยเนาะ
ครับแวดล้อมก็โล่งแล้วนะครับ นะครับลองดูลมส่งหน้าคอยล์นะครับ
42.1.2
ครับ 42.1.2 นะครับ ก็ถือว่าแวดล้อมกับหลังคอยล์ร้อนก็ถือว่าตอนนี้ทำได้ ใกล้เคียงกันแล้วครับหรือเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับลองดูกระแสครับ
6.13
6.13 นะครับ โอเคก็ลองดูตำรา superheat ดูเครื่องไหนดีครับ อันนี้แรงดันน้ำยานะครับอยู่ที่140 psi นะครับอุณหภูมิอิ่มตัวภายในเกจอยู่ที่10องศา อุณหภูมิผิวท่ออยู่ที่ 15.6 องศาก็คำนวณเป็นค่า superheat นั่นเองนะครับ 5.6 แต่ตัวเลขยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับถ้าจะให้ดีต้องอยู่ประมาณ13นะครับ13 นะครับเดี๋ยวเราก็ปรับให้ได้13อีกนิดนึงนะครับ
อืม 11.9ละ 12 ละ 12
ครับประมาณนี้กำลังสวย
อืม
คือถ้าคอยโล่งน้ำยาสมส่วนนะครับแรงดันไอกระแสเนี่ยมันก็จะไม่เกิน nameplate นะครับ
อืม
มันก็อยู่ในเลขที่ต่ำกว่า ลองดูนะครับตอนนี้แรงดันน้ำยานะครับอยู่ที่140 psi อุณหภูมิอิ่มตัวภายในเกจอยู่ที่9องศานะครับอุณหภูมิผิวท่ออยู่ที่ 12.6 superheat อยู่ที่ประมาณ4นะครับอุณหภูมิภายในห้องตอนนี้24อาจจะลงถึง23แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่าที่สมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ครับ
อืม เป็นไงฮะตรงนี้
อันนี้22แล้วครับ
22ละอืม
22องศา โอเค ครับส่งมา10กว่าแล้วครับ
อ๋อ
ลองมาดูมุมลึกๆตรงนี้ดูนะครับมุมลึก
22
จะต้องเย็นกว่าเพราะว่าฝั่งนี้ลมเย็นจะมาแล้วก็จะ return กลับไปหาตัวเครื่อง
ครับ
นะครับตรงนี้จะหนาวแล้วนะครับเมื่ออุณหภูมิในห้องลดลงอยู่ที่ 22 องศาแบบนี้นะครับตัวค่า superheat เนี่ยก็ต้องต่ำกว่า 7 แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิภายในห้องเราเมื่อสักครู่เนี่ยได้ 28 ใช่ไหมครับแต่ superheat ติดลบเลย
อ่า
-1 -2 เนี่ย นั่นคือน้ำยาแอร์
อ๋อ
เกินหรือว่าแอร์ใหญ่กว่าห้องนั่นเอง
โอเค
ครับ
อย่างนี้ช่างทั่วไปเขาจะรู้ไหม
ถามว่ารู้ไหมก็ถ้าเกิดว่าเคยอบรมหลักสูตร superheat
อ่า
ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายแต่ถ้ายังไม่เคยอบรมหลักสูตรนี้อันนี้ยากเลยครับ
อ๋อ ยากเลยเนาะ
ยากเลยยากเลยซึ่งต้องบอกว่าตำรา superheat เนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยมีใครอบรมกัน
อ่าอ่าอ่า
นะครับคลิปนี้ถือว่าดีมากที่ผมมาบอกในคลิป
อ่าอ่า มาเจอเลยเนาะว่าเออถ้าเติมเท่าที่
ครับ
nameplate เขาบอกแต่ห้องไม่เย็น
ใช่ครับ
เออ
เติมตามสเปคโรงงานที่กำหนดเลยว่า600 กรัม
อ่า
แต่ห้องก็ยังไม่เย็นกระแสก็ยังคงสูงอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ่าใช่
หลังคอยล์ร้อนเมื่อสักครู่ก็ทดสอบเอาน้ำฉีดแล้วกระแสก็ยังไม่ลง วิธีแก้ก็คือเราต้องปล่อยน้ำยาออกแต่ว่าโดยการดูอุณหภูมิภายในห้องให้สมส่วนกับตัว
ใช่ อืม ครับ
ตำรา superheat ที่เราเรียนมา
อืมอืมอืม
ครับถ้าคนที่เรียนมาก็จะเข้าใจตำรานี้แต่ถ้ายังไม่เคยผ่านการอบรมมาก็จะไม่เข้าใจตำรานี้
ครับ อืม
ครับเครื่องมือสำคัญนะครับในการตรวจเช็คเครื่องปรับอากาศถ้าเรามีแค่เกจน้ำยาคลิปแอมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
ครับ
จบงานได้
เนาะ
จบงานได้ยากครับก็คือเราไม่เข้าใจสาเหตุว่าทำไมกระแสมันถึงสูงขนาดนั้นนะครับทั้งที่
อ่า
nameplate เนี่ย
ครับ
6.8 นะครับโดยทั่วไปก็จะไปคิดว่ามันตันคอยล์ร้อนหรือเปล่ามันตัน cap tube หรือเปล่า
อืม
สรุปนะครับก็ไปลองเปลี่ยน cap tube ก็ไม่หายไปล้างแอร์ยังไงก็ไม่หายนะครับก็คือถ้าเรามีตัววัดเนี่ยมันก็จะเป็นการ
อืม
ชี้แนะแนวทางได้อย่างง่ายขึ้น
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการผ่านอบรมหลักสูตรนี้มาก่อน
อืม
ก็เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาแบบนี้ค่อนข้างเยอะก็คืออย่างเช่นว่าตัวแอร์ขนาด 12,000 BTU นะครับพี่เฉียนครับเราติดกับห้องพอดีเป๊ะเลยครับขนาดห้อง
ครับ อ่า
4x4
อ่า
แต่ติดตั้งแล้วทำไมถึงยังไม่เย็นนะครับอย่าลืมว่าน้ำยาแอร์ที่มาในระบบเนี่ยเขาเติมมาให้อยู่ที่
ครับ
7.5 เมตร ที่เราเดินท่อน้ำยานะครับแต่พอติดตั้งจริง
ครับ
3 เมตรบ้าง 2 เมตรบ้าง 4 เมตรบ้าง
อืม
นั่นคือน้ำยาที่มาจากโรงงานเนี่ยมันก็เกินอยู่แล้วนั่นคือน้ำยาเกินอยู่แล้วครับ
เกิน ครับอ่า
ครับแต่ถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องของการจูนน้ำยาหรือเซตน้ำยาเนี่ยยังไงแอร์ก็จะเย็นไม่ฉ่ำนะครับ
อื ม ยากแล้วเนี่ย <laughs> ยากแล้ว
<laughs> ครับ ค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากอันนี้ยังดีนะครับเป็นตัวธรรมดา
ครับผม อ่า
ถ้าอินเวอร์เตอร์หนักกว่านี้ครับ
หนักกว่านี้อีก
อินเวอร์เตอร์เขาจะมีเซ็นเซอร์อย่างที่ผมบอกคือเซ็นเซอร์มีทั้งหมด3จุด
ครับ
ใช่ไหมครับมี Suction มี discharge หัวคอมแล้วก็มีแวดล้อม แล้วถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมีกลางคอยด้วย 4 ตัว ถ้าอุณหภูมิตรงไหนผิดเพี้ยนสักจุดเนี่ย คอมเพรสเซอร์ก็ลดรอบทันทีเลย
อืม
ก็จะไม่เย็นนั่นเอง
แล้วเราวัดวิธีเดียวกันได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้
วิธีเดียวกันได้เลย
อ๋อ
ตำรานี้แหละครับ
แต่ว่ามันลดรอบแล้วนี่แล้วมัน
เราก็เปิดโหลด ภายในห้องก่อน ก็คือเพิ่มโหลด
ครับ
ก็คือเปิดประตูเปิดหน้าต่างทุกอย่างให้โหลดความร้อนมันมากขึ้นก่อนแล้วก็ลดอุณหภูมิลงต่ำสุดให้คอมทำงานเต็มกำลังก่อน
อ๋อ โอเค
พอคอมทำงานเต็มกำลังแล้วก็ปิดโหลดเช็คอุณหภูมิภายในห้องว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปตรวจสอบด้านนอก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคือตัวนี้ต้องทำงานเป็นทีม
อืม
ครับ คนหนึ่งอยู่ในคอยเย็นก็ต้องมีการเข้าใจกันกับคนที่อยู่คอยร้อน
ครับ
ไม่งั้นเราก็ กระโดดไปกระโดดมา ถ้าเป็นบ้านที่มีหลังคาครับ อันนี้ลำบากเลย
อืมอืม
นะครับ ถ้าเป็นแบบง่ายๆแบบนี้มันก็จะเดินกันง่ายๆ
ครับ ซึ่งจากที่ผมไปสอบถามมาทางพี่จอนเขาก็จะมีการเปิดอบรมหลักสูตรเจาะลึกอินเวอร์เตอร์ซึ่งเขาก็จะมีการพูดถึงค่า superheat ด้วย ซึ่งปกติหลักสูตรนี้แทบจะไม่มีคนสอนแล้วเขารับแค่รอบละ 5 คนเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆพี่ๆช่างแอร์ที่สนใจก็ลองติดต่อไปที่ทางพี่จอนไอซ์คูลแอร์ดูนะครับ ผมก็จะใส่ช่องทางติดต่อเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็จะปักไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ในห้องนี่เรียกว่าเย็นเจี๊ยบเลย
ครับ ในห้องเย็นแล้วใช่ไหมครับ
เออเย็นเจี๊ยบเลย คราวนี้ผมคิดว่าถ้าอากาศร้อนๆมันก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วมั้ง
ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าตัวคอยล์ร้อนเนี่ยอยู่ในจุดที่ถ่ายเทได้สะดวกเมื่อกี้ก็ไปตรวจสอบดูหลังคอยล์ร้อนเนี่ยก็ไม่มีความร้อนสะสมใต้หลังคอยล์แล้วครับ
อ๋อ ครับ ครับ โอเค โอเค
ครับ
ก็วันนี้พี่จอนมาปรับจูนให้แบบว่าโอเคละนะครับผมก็เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตหลังจากที่ลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าตอนที่อากาศภายนอกร้อนๆเลยเนี่ยข้างในห้องจะเป็นประมาณเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวดูช่วงเมษาเนาะ
ครับ
อุณหภูมิ 40 กว่าๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีหนึง
ลองดูว่าในห้องจะเย็นหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณพี่จอนมากนะครับผมที่อุตส่าห์มาถึงบ้านนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากติดต่อพี่จอนก็เบอร์นี้เลยนะครับ
ครับครับ ครับ
<laughs> ครับผม
ก็จะเป็นพื้นที่รามอินทรานะครับ แล้วก็ละแวกใกล้เคียง ช่วงนี้คิวค่อนข้างยาว
เรียกว่ามนุษย์ทองคำเลยนะตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าลองติดต่อมาดูก่อนนะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณพี่จอนมากนะครับผม
ครับครับผมครับหมดเพียงครับครับ
สวัสดีครับ